สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพบกับช่องใหม่แก้ Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกม Roblox กันนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ก็ไปเริ่มเล่นกันเลย เลื่อนไม่ติด กว่าจะมาได้ โอ้ย เจ็บขา ก็เอาแค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะทุกคน เล่นกันจริงจังมากเลยเหรอเนี่ย ไหน ถ้าไม่ได้เรื่องนะคะ เราก็จะมาเปลี่ยนไปเล่นของเรานะทุกคน ว้า อันนี้อีกแล้วเหรอ เออ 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 เล่นก่อนก็ได้ทุกคน นั่นคืออะไรทุกคน ตอนนี้เรามาที่โรงน้ำนะ ของในเกมนะทุกคน ซอมบี้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เราว่าออกกันเถอะทุกคนแล้วก็มาเล่นเกมของเรานะ โอเคเกมนี้ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่นะทุกคน ไปก็จะเสียวไปเนาะ อะไรไม่รู้เพื่อนเรา เอ๊ะมีเกมออกใหม่ด้วยเหรอ แต่เราจะไม่เล่นค่ะทุกคน เราจะมาเล่นเกม เกมมันนี้กันทุกคนง่ายมากเลย เมื่อวันนั้นนะ เราได้ของขวัญด้วย โอเคทุกคน มาเล่นเริ่มเล่นเกมกันเถอะ ปิดเพลงค่ะทุกคน ก่อนที่เราจะไปเราก็ต้องเอาแมวสีดำ ไปกันทุกคน ขึ้นไปเลย ครั้งนี้เราตัวไม่ใหญ่นะ เมื่อวานเราตัวใหญ่มากเลยทุกคน เมื่อวานเราก็อัดนะแต่เราไม่ได้ลง เราเล่นเองนะ โอเค เดี๋ยวพอทำคลิปนี้จบก็ จะไปนอนและเพราะว่าเดี๋ยวพ่อกับแม่ว่าว่าเราติดเกมนะทุกคน ขออภัยด้วยที่ไม่ได้ลงคลิปเยอะมากนะ เพราะว่าเรื่องนี้แหละ ตกเพราะเหตุใด <laughs> ฝั่งนี้ค่ะทุกคน เกมนี้เราชอบมากเลย แบบเราไม่ต้องกระโดดเองเลยมันให้อยู่แล้ว ก็ ได้เลยนะ มาปุ๊บได้เลย เสียงใครตด ไม่ใช่ค่ะทุกคน เสียงรถยนต์ เดี๋ยว แล้วเขาไม่นอนกันเหรอ ตอนนี้กี่ทุ่มแล้ว ตอนนี้ประมาณสามทุ่มสิบนะทุกคน เดินไปได้อย่างชิวๆ เอ๊ะ อืม ต่อไปเป็นดาบสีเหลืองครับทุกคน เดี๋ยวเราทำคลิปนี้ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเราแปรงฟันหรือยัง แปรงแล้วค่ะ แล้วสุดท้ายเราก็ต้องตก เฮ้ย มันยากอยู่นะ แล้วก็ว่าเราเล่นด่านไหนให้ได้ที่สุดแล้วก็ พอแค่ด่านนั้นนะทุกคนอาจจะเล่น อาจจะง่ายนะ แล้ววันพรุ่งนี้นะคะ อาจจะมาลงคลิปใหม่เนาะ จากเกมนี้นะ ไม่ดราม่ากันนะ คือเราต้องไปนอนทุกคน แต่จริงๆเราไม่มีเรียนหรอก คุณพ่อคุณแม่ให้เรานอน เดี๋ยวเราจะ ดูเกินไป อะไรกันก่อนเนี่ย โอ้ยตกอีกแล้ว ตกอีกแล้ว แม่เป็นอะไร เดี๋ยวเราจะขึ้นไปฝั่งนี้กัน โอเค เล่นให้ ด่านสีเหลืองแล้วก็พอก่อนเนาะ เนาะ ทุกคนว่ามันจะนานเกินไป โอเค ยากอยู่ดี อืม ขึ้นไปเลย เดินไปก็ได้ มันชอบชอบเผลอตรงเนี้ย นั่นน่ะ ยากอยู่นะ อันนี้คือง่าย พอสุด แค่นี้ก่อน โอเค มาถึงด่านนี้แล้ว ยากอะ คนบอกง่ายมาก สำหรับเราว่ายากนะ ใครว่าง่ายบ้าง อย่างก็ต้องใช้แหละ ก็ใช้สปริงโดดไปเลยทุกคน ประสบการณ์การทำไม่ได้เรื่องจ้า <laughs> ไปด่านใหม่เลย วู้ฮู้ ไปด่านใหม่เลย ยบปี้ ยบปี้ เดี๋ยวให้ถึงด่านสีไหนก่อน ก็ถ้าพ่อให้นอนก็นอนเลยทุกคน ไปก่อนเพชรเอาง่ายมาก เอาจริงลื่นเลย โอ้ยตกอีกแล้ว โอ้ยทำไมต้องมาตกตอนนี้ด้วยเนี่ย ทำไมขึ้นไม่ได้เนี่ย เอาประมาณนี้ละกันทุกคน บายบายค่ะ แล้วก็วันพรุ่งนี้ก็จะมาเล่นเกมใหม่นะ บายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ บายบายค่ะ